สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ ช่องน้าพาทำ อี พี ที่สาม วันนี้ก็ไปร้านของเก่ามาเหมือนเดิมครับผม ไปเจอกระทะไฟฟ้ามาสองใบ กระทะอเนกประสงค์ที่ใช้ทอดใช้ต้มอะครับ ก็ใบใหญ่นี่สี่สิบบาท สภาพก็ถือว่าโอเคครับ ใบเล็กนี่สามสิบบาท ก็เลยจะมาสอนวิธีซ่อมกระทะไฟฟ้าที่เจอกันบ่อยๆ สามสาเหตุใหญ่ๆ ก็คือหนึ่ง ตัวกระทะเป็นตะกังก็คือว่าต้มน้ำทิ้งไว้เป็นเวลานาน หลายๆเดือน มันก็จะเป็นตะกังอย่างนี้แล้วก็ขัดไม่ออก ส่วนใบเล็ก อันนี้ ปลั๊กไหม้ครับ ตัวนี้ปลั๊กไหม้ แล้วก็อีกสาเหตุหลัก ก็คือ ไฟไม่ติดแต่กระทะร้อนก็คือเนี่ยครับ หลอดไฟตัวนี้ งั้นเราไปดูกันเลยครับผม ก็มาดูอาการที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ที่เจอกันบ่อยๆ กระทะเป็นตะกังเนี่ยครับ เนื่องจากต้มน้ำนาน เป็นเวลาหลายๆเดือน ต้มแล้วไม่เคยขัดไม่เคยถูเนี่ยครับ คราบสะสม หนาๆอย่างนี้ก็คงจะขัดไม่ออกแล้วนะครับ ก็คงต้องเปลี่ยนตัวกระทะอลูมิเนียมตัวนี้เลย อันนี้ผมก็ไปได้จากร้านของเก่ามาเหมือนกัน สามสิบบาท ตัวกระทะยังใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาลองวัด ความร้อนตัวนี้ดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหม นะครับ โอเคเนาะ ความร้อนขึ้น แสดงว่าไม่ขาดนะครับ ยังใช้ได้อยู่ ครับ ก็มาแกะน็อตออกก่อนเลยนะครับ แกะขา ตั้งตัวนี้สามขาออกก่อน แล้วก็มาแกะน็อตตัวกลางครับ นะครับ สภาพกระทะ แล้วก็มาเอาน็อตสายกาวตัวนี้ออก แล้วก็มาดึงหางปลาสองตัวนี้ออกนะครับ แค่นั้นแหละครับ เสร็จ อ่ะ แล้วก็ยกขึ้นมาเลย เอาตรงนี้วางครับ ก็สวมลงไปเลย ง่ายๆ แทนที่กัน ก็ใส่น็อต สายกาวลงไปก่อนนะครับ เหมือนเดิม อาจจะแน่นหน่อย ส่วนหางปลาสองตัวนี้ที่เราถอดมา มันไม่เหมือนกับ ขั้วที่เราจะใส่ เราต้องมาแปลงครับ แปลงหางปลาแบนตัวนี้เป็นหางปลากลมตัวนี้ เพื่อที่เราจะไขน็อตลงไปได้ นี่ครับ ก็เปลี่ยนจากหางปลาแบนตัวนี้มาเป็นหางปลากลมตัวนี้นะครับ เพราะกระทะมันคนละรุ่น แบบเสียบมาแบบเป็นไขน็อตนะครับ นะครับ พอเปลี่ยนแล้วก็ไขน็อตได้เลยนะครับ เข้ากับตัวนี้ ง่ายๆครับ อืม โอเค ตัวนี้ ไขแน่นๆครับ ครับ แล้วก็มาปิดฝาตูดได้เลย เรียบร้อย แล้วก็ไข ขา ตั้งสามขาเลยครับ ทำเสร็จ ครับผม นี่ เรียบร้อย เป็นหนึ่งอาการนะครับ แล้วเราก็จะมาอาการที่สองกัน นี่นะครับ ถอดฝาหลังออกมาแล้ว ไหม้มาก นะครับ นี่ อาการไหม้ จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลย สองอันเลยครับ อืม ส่วนหางปลาตัวเก่าเรายังใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เราบีบเข้าไปสักหน่อย ให้มัน แน่นๆ ไม่หลวม เอาครีมบีบสักนิดนึง แล้วเราก็จะมาไขน็อตสองตัวนี้ออกครับ จะมีน็อตตัวเมียรองอยู่ข้างใน นี่นะครับ ที่เราแกะออกมาแล้ว มันก็จะโบอย่างนี้ เนื่องจากเสียบไฟไว้นานใช้ทอด ใช้ต้มนานนะครับ ไฟ มันก็จะไหม้ปลั๊ก นี่ครับ ตัวที่เราจะเปลี่ยน อันนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยน ตัวนี้ แล้วก็จะเอา หางปลาตัวนี้ใส่เข้าไปคืนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่สำหรับ อาการที่สอง เปลี่ยนปลั๊ก เดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดู เดี๋ยวจะไปดูอาการที่สามกันเลยนะครับ อาการที่สามนะครับ ก็คือหลอดไฟตัวนี้ขาด เนี่ยครับ หลอดไฟแสดงผลตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลย บางทีขามันหักเพราะเป็นสนิมนะครับ เวลาเราล้าง ทำความสะอาดตัวเครื่องมันเข้าไปในหลอดไฟ ก็ซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ หลอดละสามบาท แล้วก็ดูสายตาม ด้านในอะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเทสให้ดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเปลี่ยนอุปกรณ์กระทะไฟฟ้า แบบง่ายๆ สรุปแล้วก็คือตัวนี้ผมซื้อกระทะนอกมา สี่สิบ บาท แล้วก็กระทะในที่เอามาเปลี่ยนคือ สามสิบ บาท เป็น เจ็ดสิบ บาท อันนี้ก็คือซื้อมาใหม่เนาะ สายไฟ ห้าสิบ บาท ตัวนี้ก็คือ รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนซึ้งตัวนี้มีอยู่บ้านแล้วครับ เลยเอามาวางใส่ ส่วนตัวเล็กนี้ ซื้อมาสามสิบบาท แล้วก็ มาเปลี่ยนตัวนี้ ก็คือปลั๊กสี่สิบบาท แล้วก็สายไฟอีกห้าสิบบาท ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันนะครับ ส่วนฝานี้ก็มีอยู่บ้านแล้ว ก็คุ้มครับ เท่ากับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ ครับผมก็ฝาก ติดตามช่องน้าพาทำไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใน อี พี ต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ